สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะพี่ป้อมาพูดถึงเรื่องตา ผมแล้วก็เล็บนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe นะคะ กดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดเรื่องราวดีๆในตอนต่อๆไปค่ะ สมัยนี้เราก็มักจะเล่นมือถือทำงานกับคอมพิวเตอร์ดูมอนิเตอร์แสงพวกนี้มันก็จะทำร้ายดวงตาของเรานะคะเด็กก็เริ่มดูกันตั้งแต่เล็กๆกันเลยจนกระทั่งผู้ใหญ่อายุ 60-70 ก็ยังต้องดูจอต่างๆเหล่านี้ทำให้ตาของเราเนี่ยได้รับอันตรายจากพวกทั้งแสงต่างๆตาเราอาจจะฝ้าฟางหรือว่าจอประสาทตาข้างในมันเกิดการเปื่อยผุพังดังนั้นอาหารเสริมอะไรที่เหมาะกับตาผมและก็เล็บนะคะวันนี้พี่ว่าก็ขอมาแนะนำสารสกัดดีๆที่ช่วยทำให้ตาผมและเล็บของเราเนี่ยดีค่ะ นั่นก็คือสารสกัดจากพวก Marigold Extract นั่นก็คือสารสกัดจากดอกดาวเรืองเนื่องจากในดอกดาวเรืองมีสารที่ชื่อว่าแซนโทฟิลค่ะซึ่งเป็นสารประเภทแคโรทีนอยด์หรือว่าสารต้านอนุมูลอิสระโดย Marigold Extract มีสาร 2 ประเภทอยู่ข้างในก็คือลูทีนแล้วก็ซีแซนทินค่ะ ซึ่งมีคุณสมบัติในการที่จะช่วยบำรุงสายตาและก็ป้องกันความเสื่อมของจอประสาทตาด้วยค่ะนอกจาก Marigold Extract นะคะก็อาจจะมีพวกคอลลาเจนค่ะคอลลาเจนเนี่ยมันก็เป็นส่วนหนึ่งที่เป็นส่วนประกอบของตาเราถ้าเกิดว่าเรามีคอลลาเจนที่ไม่เพียงพอตาเราก็จะฝ้าฟางได้ก็มี Bilberry Extract ค่ะซึ่ง Bilberry ก็จะเป็นพืชที่เป็นไม้พุ่มขนาดเล็กอยู่ในตระกูลเดียวกันกับพวกเบอร์รี่ทั้งหลายนี่แหละค่ะก็จะช่วยถนอมสายตาทำให้แววตาเนี่ยสดใสค่ะ Fish Collagen Peptide ก็จะมาจากพวกเกล็ดปลาหรือมาจากหนังของปลาก็ได้ค่ะซึ่งก็จะช่วยบำรุงดวงตาได้ด้วยค่ะแล้วก็ astaxanthin ค่ะ astaxanthin ก็จะช่วยป้องกันให้ตาเราเนี่ยมันไม่แห้งทำให้ตาเนี่ยหายจากการอ่อนล้าแล้วก็ลดอาการเจ็บตาช่วยทำให้ตาเนี่ยมองเห็นได้ชัดเจนขึ้นค่ะ พบกันใหม่ในคลิปถัดไปนะคะ